So, guten Tag สวัสดีครับ Herzlich willkommen zum Deutsch Lernen mit อาจารย์ Khumthorn TDKS นะครับสำหรับวันนี้ für heute ตัวนี้เลยนะครับ DTZ นะครับ เป็นตัวย่อของชื่อข้อสอบนะครับ ชื่อว่า DTZ นะครับ เป็นโจทย์การเขียนจดหมายนะครับ ระดับอยู่ที่ประมาณ B1 นะครับ ใครสอบระดับนี้ได้ ใครสอบผ่านนะครับ ก็ถือว่าสามารถที่จะยื่นขอสัญชาติเป็นเยอรมันได้นะครับ และก็ตัว DTZ นะครับ steht für ก็เป็นตัวย่อของคำว่า Deutsch Test นะครับสองตัวนี้คือข้อสอบภาษาเยอรมัน แล้วก็ für นะครับสำหรับ für คำว่า für ไม่มีอยู่ในตัวย่อนะครับ ตัวย่อมีแค่ Deutsch Test ข้อสอบภาษาเยอรมัน für für สำหรับใครสำหรับ Zuwanderer ตัว Z ตัวนี้ครับ zu Entschuldigung Z U Zuwanderer แปลว่าผู้ที่สมัครนะครับ ที่จะโอนสัญชาติมาเป็นสัญชาติ Deutsch สัญชาติเยอรมันนั่นเองนะครับ ถ้าได้ข้อสอบตัวนี้ก็สามารถมีคุณสมบัติครบนะครับ มีโอกาสได้รับสัญชาติ Deutsch นั่นเอง เพราะฉะนั้น DTZ นะครับ ในส่วนของการสอบนะครับ มันจะมี Teil Schreiben ส่วนที่เป็นการสอบการเขียนนะครับ ความรู้ก็อยู่ที่ประมาณ B1 อย่างที่ว่านะครับ โจทย์เขาจะกำหนดให้ประมาณนี้นะครับ นี่คือโจทย์ทั้งหมดเลยในเรื่องของการเขียนจดหมายหรือว่าการเขียนอีเมลนะครับ ในที่นี้มันคือ eine E-Mail นะครับ เป็นอีเมลนะครับ ทักษะการเขียนเดียวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย Brief หรือว่าจะเป็นอีเมล โจทย์เขาบอกว่าสีเหลืองตรงนี้นะครับ Wählen Sie Aufgabe A oder Aufgabe B นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้เป็น Aufgabe A นะครับ โจทย์ A หรือว่าโจทย์ B นะครับ ให้เรา wählen แปลว่าเลือกนะครับ ตัวนี้ wählen Sie จงเลือกนะครับ เลือกทำข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าเราทำ A B ก็ไม่ต้องทำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราทำ Aufgabe B A ก็ไม่ต้องทำเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราอ่านแล้วโจทย์อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันง่ายกว่า เราสามารถเขียนได้มากกว่า เราเข้าใจเนื้อหามากกว่า เราก็ทำอันนั้นนะครับ วันนี้ไม่ได้เอามาให้เลือกนะครับ วันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างเลยว่าเป็น Aufgabe A นะครับคำอธิบายที่2เขาบอก zeigen Sie zeigen Sie zeigen แปลว่า show นะครับ ท่านต้องแสดงความสามารถออกมา ให้เห็นว่า was Sie können ว่าท่าน können คือสามารถ ท่านมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้คือในเรื่องของการเขียน Schreiben Sie möglichst möglichst แปลว่า möglich แปลว่าเป็นไปได้คือ possible เติม st แปลว่ามากที่สุด ให้เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยมากตัวนี้คือ viel โอเค möglichst vielst เขียนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ประมาณนั้น แต่ว่าคำว่า möglichst ไม่ได้แปลว่า zu viel นะครับ อย่าเขียนมากเกินไปนะครับ zu viel ว่ามากเกินไปคือ too much นะครับเขาบอกให้เขียนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตามที่โจทย์กำหนด ไม่ใช่ว่าโจทย์ไม่ได้สั่งก็เขียนลักษณะนี้เป็นต้นอันนั้นคือ zu viel นะครับก็อาจจะทำให้ได้คะแนนไม่ดีก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเลย Aufgabe A สมมุติเราไปสอบแล้วเราเลือกอ่านแล้ว A น่าจะง่ายกว่าเราไม่ทำ B นะครับก็ทิ้งก็มาดูว่า A โจทย์เขามีอะไรบ้างนะครับ โจทย์เขาบอกว่า In Ihrem Wohnhaus gab es Bauarbeiten อันนี้คือประโยคที่ 1 สถานการณ์สมมุตินะครับ Jetzt ist die Tür zum Fahrradraum beschädigt beschädigt นะครับครูอ่านไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ Und man kann sie nicht mehr abschließen abschließen โอเค ab แปลว่าเป็นแบบแยกร่างโอเคเวลาอ่านต้อง stress เสียงตรงนี้ นี่คือสถานการณ์สมมุติมีแค่นี้เองนะครับ ทวนอีกหนึ่งครั้ง In Ihrem Wohnhaus gab es Bauarbeiten. Jetzt ist die Tür zum Fahrradraum beschädigt und man kann sie nicht mehr abschließen. หลังจากนั้นก็สั่งมาบอกว่า schreiben Sie eine E-Mail ให้เราเขียนจงเขียนอีเมลนะครับหนึ่งฉบับ eine E-Mail ทำไมเป็น eine เพราะอีเมลเป็นเพศหญิงนะครับ เขียน an แปลว่าถึง เขียนถึง Frau Kühner Frau Kühner หมายเอาไว้เลยนะครับ นี่คือคนที่จะต้องเปิดจดหมายของเรา ในที่นี้คือเปิดอีเมลของเราอ่าน นั่นแปลว่าในการสอบครั้งนี้ Aufgabe A เราจะต้องสื่อสารกับคู่สนทนาของเรานั้นคือ Frau Kühner นะครับ Frau บวกนามสกุลผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ Von แปลว่า of von der Hausverwaltung Haus แปลว่าบ้าน และแปลว่าตึกแปลว่าอาคารก็ได้ด้วยนะครับ Verwaltung การปกครองการบริหาร รวมกันแปลว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ในแผนกนิติบุคคลลักษณะนี้เป็นต้น หรือว่า concierge ของอาคารของตึกนะครับ ก็คือเขาจะเอาจดหมายเนี่ยมาอ่านแล้วก็ดูว่าเราเขียนมาทำไมนะครับ แล้วก็ไปดำเนินการต่อ so เพราะฉะนั้นเราหมายเอาไว้ว่าตรงนี้คือโจทย์สั่งนะครับ เป็นสถานการณ์สมมุติมีอยู่ 3 ประโยคนะครับ มีอยู่2 Punkt ประโยคโดดๆหนึ่งประโยค แล้วก็ประโยคความมันไม่ใช่ความซ้อนประโยคที่เชื่อมด้วยคำว่า und เห็นนะ จริงๆ คือ 2 ประโยคนะ นับเป็น1 Punkt ตรงนี้คือ die Situation สถานการณ์สมมุติว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราสามารถสื่อสารได้ไหม เราสามารถสื่อสารให้กับ Frau Kühner เข้าใจไหมว่าเราจะเขียนมาทำไมนะครับ เพื่อจะรับประกันได้ว่าเราสามารถอยู่ในประเทศเยอรมันได้อย่างมีความสุขสื่อสารได้ เวลาเรามี problem นะครับ เราสามารถจะสื่อสารกับคนเยอรมันได้เบื้องต้นแล้วก็ได้ดีพอสมควรอ่ะทีนี้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เขากำหนดว่า schreiben Sie etwas เขียนอะไรก็ได้ über folgende Punkte นะครับ ที่เกี่ยวกับ following points นะครับ folgen แปลว่า follow แปลว่าตามมา Punkt แปลว่าจุดเนี่ยอย่างจุด full stop ก็เรียก Punkt หลายๆ Punkt ก็เรียก Punkte จุดที่ตามมาเหล่านี้นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 4 จุดเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องเขียน Vergessen Sie nicht essen แปลว่ากิน vergessen แปลว่าลืมนะครับ Vergessen Sie nicht ห้ามลืมนะครับอย่าลืม die Anrede แปลว่าคำขึ้นต้นจดหมาย เหมือนกับคนไทยเขียนว่า อาจารย์แบบว่าที่เคารพอย่างเงี้ยนะเรียนนู่นนี่นั่นนี่คือ Anrede und den Gruß ก็ห้าม vergessen อย่าลืมแปลว่าอย่าลืมเขียนนะ den Gruß เป็นคำว่า Gruß แปลว่าคำทักทาย แต่ว่าในจดหมาย den Gruß คือคำลงท้ายจดหมาย เหมือนกับก่อนจะลาจากกันเราก็พูดสักหนึ่งประโยคสำหรับคนไทยก็เหมือนประมาณด้วยความเคารพด้วยความนับถือแล้วก็ลงชื่อแบบนั้น อันนั้นคือ den Gruß นะครับ เป็นเพศ der นะครับ พอถูกลืมก็เป็น accusative ก็เลยกลายเป็น den Gruß ส่วน die Anrede คำขึ้นต้นจดหมายเป็นเพศ die นะครับ พอถูกลืม accusative ก็ยังเป็น die อยู่ โอเค นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้บ้างพอสมควรในการอ่านโจทย์ พออ่านโจทย์ตีความได้แล้วปุ๊บ folgende Punkte นะครับ die vier folgende Punkte มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง Grund für Ihr Schreiben ตรงเนี้ยข้อที่หนึ่งนะ ส่วนใหญ่โจทย์จะกำหนดมาเหมือนกันหมดเลยว่า Grund Grund แปลว่าพื้นฐานนะครับ แล้วก็แปลว่าเหตุผลได้ด้วย ในที่นี้แปลว่าเหตุผล Grund für เหตุผลสำหรับ Ihr มาจาก Sie Sie Ihr Ihr นะครับ Sie ที่แปลว่าท่านครับสี่ช่อง Sie Sie Ihr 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 แปลว่าของท่านนะครับ Ihr ตัวนี้คือ Ihr ช่องที่4นะครับ Genitiv คำที่แสดงความเป็นเจ้าของ Schreiben แปลว่างานเขียนก็คือในที่นี้ก็คืออีเมลนั่นแหละ สิ่งที่คุณเขียนมาเนี่ย มันมีเหตุผลหรือว่ามาจากอะไรบ้างนะทำไมถึงเขียนมานั่นเอง ตรงนี้คือ warum เหมือนกับถามว่า warum schreiben Sie นะครับ warum schreiben wir เราเขียนทำไม พวกเราเขียนทำไม ท่านเขียนทำไมนะครับ schreiben ตรงนี้เป็นเขียนด้วยตัวใหญ่มาจาก verb schreiben verb ทุกตัวถ้าเขียนด้วยตัวใหญ่จะเป็นคำนามเพศ das นะครับ ในที่นี้ก็เลยเป็น ihr เฉยๆไม่เป็น ihre อันนี้บอกให้ทราบเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ข้อที่2 Fahrräder อันนี้เป็น Umlaut นะครับ จักรยานคันเดียวคือ Fahrrad พอหลายคันใส่ er ใส่ Umlaut กลายเป็น Fahrräder จักรยานหลายคันแสดงว่าจักรยานปกติเราอยู่ที่ในตึกเนาะ เราก็อาจจะมีแค่คันเดียวแสดงว่าอันนี้อาจจะรวมถึงของเพื่อนบ้านของอะไรก็ว่าไป werden vielleicht gestohlen นะครับ werden vielleicht gestohlen ตัวนี้1 verb กับอีก1 verb verb ตัวนี้ ผันตามจักรยานหลายคัน ถ้าคันเดียวจะเป็น wird อย่างเช่น mein Fahrrad wird อันนี้ Fahrräder werden ก็ธรรมดา werden บวก verb ช่อง 3 ในที่นี้ประโยคนี้เป็นประโยค passive แปลว่าถูก ตัวนี้ไม่แปลแปลว่าถูก ถูกอะไร ถูก gestohlen แปลว่าถูกขโมยนะครับ มาจากคำว่า stehlen โอเค ช่อง 3 คือ gestohlen มี ge แล้วก็เปลี่ยนเสียง a เป็น o gestohlen จักรยานถูกขโมย แต่ว่าไม่ได้ 100% เพราะเขาใช้คำว่า vielleicht เป็นความกังวลเฉยๆว่า vielleicht คือ maybe ภาษาอังกฤษ perhaps เนี่ย จักรยานอาจจะถูกขโมยได้นะ ทำไมถึงอาจจะถูกขโมยได้นะ เขาบอกว่า gab es นะครับ in ihrem Wohnhaus ในตึกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย gab es gab ตัวนี้มาจาก gibt es เป็นสำนวนแปลว่ามี มีอยู่ แปลว่า there is there are ในภาษาอังกฤษ แต่ทีนี้มันผันเป็นอดีตนะครับ เพราะว่ากริยา 3 ช่องของ geben เมื่อกี้ gibt es gibt ตัวนี้มาจาก geben ที่แปลว่าให้นะครับ geben gab gegeben ช่อง 2 คือ gab ช่อง 3 คือ gegeben กับ s ก็เลยแปลว่าสำนวน เคยมี Bauarbeiten Bau มาจาก verb คำว่า bauen แปลว่า build หรือแปลว่าสร้าง arbeiten ก็คืองานนะครับ ก็คือมีงานก่อสร้างนั่นเอง ทีนี้เขาใช้ gab es แสดงว่างานก่อสร้างนั้นอะตอนนี้มันเสร็จแล้ว ก่อนหน้านี้มันเคยมีงานก่อสร้างเกิดขึ้น โอเค อาจจะมีคนต่อเติมบ้านต่อเติมรั้วซ่อมแซมอะไรก็ว่าไปทั้งหมดรวมเป็น Bauarbeiten อยู่ที่ไหน in Ihrem Wohnhaus โจทย์กำหนดว่าในตึกที่คุณอาศัยอยู่ที่ท่านพักอาศัยอยู่ แสดงว่าอาจจะไม่ใช่บ้าน อาจจะเป็น Reihenhaus ห้องแถวตึกแถวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะเป็น Wohnfamilienhaus อาจจะเป็น WG Wohngemeinschaft อะไรก็ว่าไป อยู่กันหลาย ๆ ครอบครัวในตึกใหญ่ ๆ ลักษณะนี้เป็นต้น ก็จะมีทางเข้าทางออก แล้วก็มีส่วนกลางที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ย มันก็จะต้องแชร์กัน และก็สถานการณ์นี้ก็สมมติขึ้นแบบนั้นนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมี Bauarbeiten นะมีงานก่อสร้างอยู่ในตึกของท่านที่ท่านอาศัยอยู่ คราวนี้ก็บอกว่า jetzt ist die Tür zum Fahrradraum ist แล้วก็ beschädigt นะครับ ist ก็ die Tür แปลว่าประตู the door ประตูที่ไปสู่ zum Fahrradraum Fahrrad จักรยาน Raum ตรงกับภาษาอังกฤษคือ room แปลว่าห้องนะครับ เป็นเพศ der นะครับ der Raum ห้องจักรยาน เอาถ้าแปลตามตัวคือห้องจักรยาน ในตึกอาคารที่พักอาศัยของประเทศเยอรมันเนี่ย มันจะมีห้องที่เอาไว้เก็บจักรยานโดยเฉพาะ และในนั้นก็อาจจะเก็บของอย่างอื่นได้ด้วย เป็นของส่วนกลางนะครับ เป็นของส่วนกลางที่ทุกคนใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้น die Tür เป็นประตูเดียวเห็นไหมครับ ที่จะเอาจักรยานเข้าไปเก็บในนั้นนะเขาเรียกว่า die Tür zum Fahrradraum ส่วนใหญ่อาจจะอยู่ im Keller อยู่ในชั้นใต้ดินอย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนอาจจะอยู่ im Erdgeschoss อาจจะอยู่ชั้นหนึ่งเลยก็ได้ ชั้น ground floor ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอาคารแต่ละอาคาร ทีนี้ในโจทย์เขาบอกว่า die Tür zum Fahrradraum มัน ist beschädigt beschädigt เป็น verb ช่อง 3 มาจาก beschädigen เราอาจจะรู้จักคำว่า schade ถ้าคนเคยอยู่ที่นู่นนะ เวลาอุทานว่า schade แปลว่าน่าเสียดายนะครับ เวลาเราเกิดเพื่อนชวนไปแต่เราติดธุระเราโอ้ schade อันนี้คือโอ้น่าเสียดายจังเลยนะครับ ทีนี้คำว่า schade พอเป็น beschädigen นะครับ ก็เลยแปลว่าความเสียหายนะจากเสียดายจังเลยกลายเป็นความเสียหาย beschädigt คือ destroyed นะครับ นี่ก็ verb ช่อง 3 อันนี้คล้ายๆกับ wird แต่ว่าเป็นการบอกว่าสถานะของประตูเนี่ย die Tür ist อย่างเช่นประตูสวยจังเลยก็ die Tür ist schön อย่างนี้เป็นต้น die Tür ist schwarz ประตูสีดำ die Tür ist aus Metall ประตูทำมาจากเหล็กอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้ die Tür มัน beschädigt มันพัง มีค่าเท่ากับมัน kaputt ภาษาพูดเนาะ kaputt คือพัง beschädigt ก็คือถูกทำลายให้เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ jetzt คือปัจจุบัน ตรงนี้ก็เลยไม่เป็น war เห็นไหมถ้าอดีตจะเป็น war อันนี้เป็นอดีตนะ กับ es เนี่ยเพราะงาน Bauarbeiten เสร็จแล้ว แต่นี่คือสถานการณ์ณปัจจุบันประตูเนี่ยมันพังมันได้รับความเสียหาย ซึ่งเป็นประตู die Tür zum Fahrradraum ประตูที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับ เป็นประตูที่ต้องใช้ร่วมกัน Und man kann sie nicht mehr abschließen. Sie ตัวนี้พูดถึงเป็นครั้งที่สองหมายถึง die Tür นะครับ เราต้องทราบมันไม่ sie ตัวเล็กนะครับ man ก็คือคนโดยทั่วไป มีค่าเท่ากับ wir können man kann พวกเราสามารถนะครับ man kann sie nicht mehr nicht mehr คือ no more no more คือไม่อีกแล้ว ไม่สามารถอีกแล้ว ไม่สามารถที่จะ abschließen อ่ะ abschließen ต่างกับ schließen เฉยๆ ประตูเนี่ยถ้าเราเปิดปิดเฉยๆ เรียกว่า schließen กับ öffnen แต่ถ้าเรา abschließen แปลว่าปิดแล้วก็ล็อก ปิดล็อกนั่นเอง abschließen ประตูนี้มันพัง ไม่สามารถล็อกได้อีกแล้ว สถานการณ์สมมุติก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยมีความกังวลว่าจักรยานของผู้พักอาศัยเนี่ยอาจจะถูกขโมยได้นะ werden vielleicht gestohlen นะครับ point ที่ 3 นะครับ Punkt Nummer 3 ที่เราจะต้อง schreiben เขาบอกว่า schneller Reparatur nötig nötig ตัวนี้คือจำเป็นนะจำเป็น มีค่าเท่ากับ must have นะครับ es muss bla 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 geben มันจะต้องมีขึ้นนั่นเองนะครับ schneller Reparatur คำว่า Reparatur แปลว่าการซ่อมแซมเป็นเพศดีนะ ตรงนี้ก็เลยเติม a schnell แปลว่า quick quick q u i c k quick ว่าเร็วๆนะ schneller Reparatur แปลว่าซ่อมแซมด่วนนั่นเองนะครับ การซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น nötig เราต้องสื่อสารให้ Frau Kühner เข้าใจนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายบอกไปเสร็จแล้วปุ๊บก็ขอร้องนะครับคำว่าขอร้องคือ bitte นะครับ um Antwort Antwort คือ answer ก็คือคำตอบนะครับ ขอร้องให้เขาตอบมาด้วยนะครับ อาจจะขอร้องให้ตอบเร็วๆว่าได้หรือไม่ได้นู่นนี่นั่นจะมาซ่อมเมื่อไหร่ ลักษณะนี้นะครับ นี่คือการทำความเข้าใจ make understanding when you read it เวลาเราอ่านโจทย์แล้วเราต้องทำความเข้าใจให้ได้แบบนี้นะครับ อีกทีหนึ่ง DTZ Deutsch Test ข้อสอบวัดความรู้พื้นฐานภาษาเยอรมัน für สำหรับ Zuwanderer สำหรับผู้ที่ยื่นขอสัญชาติเยอรมันนะครับ เวลาเราทำยังไงนะครับ เราก็มาดูก่อนนะว่าเหตุการณ์สมมุติสถานการณ์สมมุติอันที่1 gab es นี่ครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แปลว่ามี อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราตีโจทย์ไม่แตกนะครับ เราก็จะมั่วในการเขียนคะแนนก็จะออกมาไม่ดีนะครับ หรืออาจจะได้น้อยไปเลย หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้ แต่ตอนนี้สมมติว่าเรารู้ gab es มาจาก gibt es แปลว่ามี มีอะไรสิ่งนั้นต้องเป็น accusative เพราะฉะนั้น Bauarbeiten เป็น accusative แล้วก็เป็นการเขียนแบบละ article ไม่มีคำนำหน้าคำนาม โอเค ในตึกที่เราอาศัยอยู่มีงานก่อสร้าง อันที่2 ist beschädigt นะครับ เป็น Zustand passiv die Tür ประตูตอนนี้มันพัง เอาง่ายๆ คือมันพัง สถานะของมันคือมันพัง Und kann sie nicht mehr abschließen. Kann นะครับบวก verb infinitiv นะครับ ตัวนี้ไม่ผันใดๆ เพราะตัวนี้ผันแล้วผันตาม man นะครับ man เป็นองคุลิมาน เป็นประธานองค์ที่ 10 นะครับ ปกติประธานมี 9 ตัวนะ Ich kann, du kannst, er sie es kann, sie sie wir können นะครับ แล้วก็ ihr könnt ส่วน man เวลาผันผันเหมือนกับ er sie es ผันเหมือนของ ich สำหรับ verb ช่วย 6 ตัวนะ ไอตัวนี้เป็นหนึ่งใน Modalverb 6 ตัว Man kann abschließen สามารถที่จะปิด C C ตัวนี้คือ die Tür ประตูที่ไปสู่ห้องเก็บจักรยานเนี่ย แต่เขาบอกว่า nicht mehr ก่อนหน้านี้คือได้ แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้แล้ว ปิดไม่ได้แล้วนะครับ so อันนี้ครูอธิบายไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเริ่มต้นการเขียน เราก็เอาเหตุการณ์สถานการณ์สมมุตินั่นแหละ ซึ่งเราตัดตัวนี้ทิ้งนะ ตัวนี้ไม่เกี่ยว ตัวนี้คือคำสั่งบอกให้เขียนหา Frau Kühner เฉยๆ สิ่งที่เราสามารถเอามาตั้งต้นได้มีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนตรงนี้นะครับครูเขียนออกมาแล้วก็คือ In ihrem Wohnhaus gab es Bauarbeiten ทีนี้เราก็จัดการกันเลยจาก In ihrem Wohnhaus gab es Bauarbeiten นะครับ ประโยคสมบูรณ์หมดแล้ว เวลาเราสื่อสารกับ Frau Kühner เราต้องบอกว่าถ้าเราไปเขียนอย่างนี้ ก็จะกลายเป็นว่าในห้องพักของ Frau Kühner ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเพราะตัวนี้มันแปลว่าของท่านนะครับ เดี๋ยวเขาจะงงเวลาเขียนจดหมายอ่านจดหมายของเรา เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ ให้บอกว่าเป็นของพวกเรา เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนคำว่าของท่านกลายเป็นของฉัน ของฉัน ich mich mir mein ก็คือคำว่า mein ถ้าเขียนถ้าเป็นบ้านคนเดียว แต่นี่เราอยู่กันหลายๆคนก็จะเป็น unser wir und und unser นะครับ so unser นะครับ ทีนี้ am ตัวนี้เป็น dative แสดงความเป็น dative ก็ต้องเอามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเป็น mein ก็เป็น in meinem Wohnhaus ถ้าเป็นของพวกเราในนามตัวแทนชาวบ้านว่างั้นเถอะหลายๆคนเพื่อนบ้านก็จะเป็น in unserem Wohnhaus นะครับ so Frau Kühner อ่านตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไม่งงนะครับ สิ่งที่ต้องทำมันมีแค่นี้เอง ทริคง่ายๆ อันที่สอง Jetzt ist die Tür zum Fahrradraum beschädigt อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่าประตูเนี่ยผันตามประตูนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนนะครับ ไม่มีว่าของใครนะครับ อันนี้สามารถหยิบยกมาใช้ได้เลยนะครับ เป็นการบอกว่าเหตุผลที่เขียนมาคืออะไรในข้อหนึ่งที่เขากำหนดนะครับ Und man kann sie nicht mehr abschließen ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน sie ตัวนี้หมายถึง die Tür ก็ใช้ได้เลยนะครับ man ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น wir können ก็ได้ แต่ครูว่าไม่จำเป็นนะครับ เป็น wir können ตอนนี้พวกเราไม่สามารถที่จะล็อกประตูได้อีกต่อไปแล้ว ตัวนี้คือ abschließen คือล็อกประตูนะครับ จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ จะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะ man ก็แปลว่าพวกเราก็ได้นะครับ เป็นประธานองค์ที่ 10 สามารถใช้ได้ ผันเหมือนกับ ich กับ er sie es สำหรับแบบช่วยนะครับ Modalverb so ทีนี้ก็มาดูสิ่งที่เขาบอกว่าห้ามลืมคำขึ้นต้นจดหมายคำขึ้นต้นจดหมายคืออันนี้ นะครับอ๋อโทษทีอันนี้เขาบอกไอ้นะอีเมลนะเป็นอีเมล คำขึ้นต้นจดหมาย Frau บวกนามสกุลเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ยังไม่ได้ใกล้ชิดนะครับเราก็เรียกว่า offizielle E-Mail นะครับเป็นอีเมลทางการ Sehr geehrte โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ Sehr geehrte Frau Kühne นะครับ ที่เคารพนะครับ แล้วก็ตัวนี้เล็งเอาไว้ว่าจะเอามาเขียนอะไรนะครับทีนี้ในการเขียนอีเมลนะครับมันจะมีให้เขียน topic ก็คือ Betreff นะครับคือหัวข้อ หัวข้อเราสามารถใส่ได้ว่าหัวข้อจดหมายนะมันจะเป็นสั้นๆไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นประโยคนะครับอาจจะเป็นวลีอาจจะเป็นคำนามก็ได้ในที่นี้ยกมาได้เลยคือ Die Tür zum Fahrradraum ประตู ที่จะ อันนี้ง่ายๆคือประตูห้องเก็บของประตู ประตูห้องเก็บจักรยาน เขาคุณอ่านจดหมายอ่านอีเมลปุ๊บรู้แล้วว่า สิ่งที่เราจะเขียนตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับอันนี้นั่นเขาเรียกว่า Betreff ก็คือหัวข้อนะครับแล้วก็เขียนอย่างนี้ไป Also มาเริ่มเขียนนะครับทีนี้ อันนี้เอาออกไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ So ทีนี้ขึ้นต้นจดหมายประโยคที่1ต้องเขียนด้วยตัวเล็กนะครับ in ตัวนี้ต้องเป็น in meinem นะครับ in meinem Wohnhaus das hier นะแค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น in meinem Wohnhaus ก็ได้ละ ตัวเล็ก in meinem so อันนี้ก็จะเป็นใน ที่พักของฉันห้องพักของฉันเอาตัวนี้ออกนะครับ ได้เลย ประโยคที่1ขึ้นต้นด้วยตัวเล็กเสมอนะกับ s ได้ละ